นี่ขนาดเป็นแบบว่าญาติพี่น้องปู่ย่าตายายของตัวเองอ่ะบางทียังทำกันได้นะคะ ตากับยายค่ะ ทั้งคู่น่าสงสารมาก คืออายุมากแล้วทั้งสองคน 80 กว่าทั้งคู่แล้วก็เป็นผู้พิการ
ใช่ฮะ
หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งมาบอกแบบนี้
ฮะ
หนูอยากจะไปขอกู้เงินนะจ๊ะตายาย
แหม
ขอยืมโฉนดได้ไหมจ๊ะ
ก็ด้วยความรักหลานนะด้วยความรักหลานคุณตาสมใจอายุ
ค่ะ
81 กับคุณยายก้านอายุ 86 ทั้งสองคนก็ยอมครับนะฮะและทั้งคู่คุณผู้ชมดูสิต้องใช้ walker ช่วยเดินอีกคนนึงก็พิการขานะฮะพิการทางความเคลื่อนไหวอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่บ้านแห่งนี้ครับนี่เห็นไหมฮะต้องใช้ไม้เท้าพยุงกันแบบนี้ แต่ปรากฏว่าด้วยความรักหลานมันกลายมาเป็นดาบที่สนองกลับคืนมาเพราะอะไรบ้านที่คุณตาอยู่คุณยายอยู่และที่ดินผืนนี้ กำลังจะโดนยึดครับ ทำให้คุณตาสมใจและคุณยายก้าเนี่ย จะไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้วนะฮะ สาเหตุที่น่าหดหู่ใจเนี่ยเดี๋ยวคุณเอจะพาไปขยายดูเลยฮะทำไมทั้งสองท่านถึงน่าสงสารขนาดนี้ครับ
ได้เลยค่ะพี่โจคะเพราะว่าเราไปได้ข้อมูลแบบนี้มาค่ะจากทางด้านของคุณตาค่ะคุณตาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะว่าเมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้วค่ะนั่นก็คือปี 2559 ค่ะหลานสาวสุดที่รักค่ะหลานคนนี้ชื่อว่าอารีรัตน์ค่ะคุณผู้ชมคะมาบอกกับคุณตาคุณยายว่าด้วยความเป็นหลานละค่ะก็พูดจาจะจะจ๋าหวานล้อมบอกว่าจะขอยืนโฉนดเนี่ยที่ดินที่บ้านของตากับยายเนี่ยเพื่อที่จะไปกู้เงินได้ไหมจ๊ะเพราะว่าฉันน่าจะไปกู้เงินไงกับทางด้านของนายทุนน่ะเป็นเงิน 275,000 บาทได้ไหมจ๊ะตาจ๊ะยายจ๋าตากับยายใจดีค่ะคุณผู้ชมคะให้ยืมโฉนดนั้นเพราะว่าอะไรหลานบอกว่าเขาจะเอาไปลงทุนค่ะทำงานค้าขายแบบนี้ถ้าหากว่าค้าขายดีแล้วรับรองได้ว่าจะกลับมาเลี้ยงดูตากับยายและจะไม่ทำให้ตากับยายต้องลำบากอีกต่อไปแต่พอได้หลานนะคะหลานพอได้ไอ้โฉนดไปณตอนนั้นน่ะก็หลอกล่อต่อด้วยการทำสัญญาค่ะบอกว่าสัญญาว่าจะคืนเงินภายใน1 ปีให้กับตากับยายนะคะแต่พอได้เงิน 270,000 ไปผลปรากฏแบบนี้ไม่แม้แต่จะใช้หนี้โทรติดต่อก็ติดต่อไม่ได้หายหน้าหายตาไปเลยค่ะทำให้ทางด้านของนายทุนต้องยื่นฟ้องใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่เคยใช้หนี้ค่ะแล้วศาลเนี่ยค่ะก็ได้นัดไกล่เกลี่ยโดยให้คุณตาคุณยายใช้หนี้เป็นจำนวนเงินเดือนนึงเนี่ย 3,500 บาท 3,500 บาทสำหรับใครบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนายทุนใจดีมากเลยนะเนี่ย 3,500 บาทเนี่ยไม่ยากเกินไปในการใช้หนี้เลยแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันว่ารายได้ของคุณตาคุณยายต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยเขามีเท่าไหร่อย่าลืมว่าคุณตาคุณยายทั้งคู่เป็นผู้พิการทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชมในวัย 80 กว่าปีทำงานก็ไม่ได้ค่ะรายได้ที่ได้รับได้จากอะไรกันบ้างเบี้ยผู้สูงอายุค่ะคนละ 800 บาทต่อเดือน 2 คน เดือนละ 1,600 บาทเบี้ยสงเคราะห์คนพิการ 2 คน 1,600 บาทค่ะได้มาเท่านี้เองยังขาดอีกประมาณ300 บาทถึงจะไปใช้หนี้นายทุนได้ไปยืมจากญาติทุกเดือนทุกเดือนเพื่อเอาไปใช้หนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ญาติก็บอกว่าให้ยืมทุกเดือนมันก็ไม่ไหวเพราะว่าญาติเองก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะไปฟังเสียงคุณตากันค่ะ
ว่า
หลานว่าจะเลี้ยง
จะเลี้ยงตา
ครับเอาเงินให้หน่อย
อ่า
จะไปทำทุนก็ว่า
อ่า
ผมก็ เลยไปเอามาให้
อ่า เรารู้ว่ามีแหล่งเงินกู้นายทุนอยู่ตรงนั้นหรือว่าเขาเป็นคนรู้แล้วก็พาไป
เขาเป็นคนรู้เขาพาไป
ครับ เรา
ที่กรมที่ดิน
จำอย่างเงี้ยเขาก็จะยึดบ้าน
ครับ
ยึดทั้งบ้านทั้งที่
ครับ
จะอยู่กันยังไงจะไปไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าเห็นใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่างที่บอกไปค่ะตัวของคุณตาเองก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงกันแล้วแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในเมื่อมันเป็นข่าวแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยในพื้นที่ก็รู้สึกว่าสงสารอยากจะช่วยค่ะพี่โจ
ครับ คือเมื่อกี้เห็นแล้วว่าคุณเอบอกรายได้ต้องไปยืมกับญาติญาติมาอีกรวมแล้ว 3,500 ไอ้
ค่ะ
3,500 เนี่ยมันคือค่าใช้หนี้พอดีแล้วจะกินยังไงอะฮะ
ใช่ กินยังไงก็คือญาติพี่น้องอ่ะก็หาข้าว้หาปลามาให้กินเก็บผักเก็บหญ้านะแถวแถวบ้านมากินประทังชีวิตอะไรกันไปแบบนี้อะค่ะคุณผู้ชมคะนี่ยังไม่พอจะใช้หนี้เลยรายได้ทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นค่ะเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือเราต้องไปหาทางออกให้กับคุณตาคุณยายกันสักหน่อยว่าจะหาทางออกในหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อได้อย่างไรกันบ้างนะคะเราก็ได้ไปพูดคุยค่ะกับว่าที่ร้อยโทสิทธนัทสิทธิบัวศรีค่ะท่านเป็นทางด้านของยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษท่านบอกแบบนี้นะคะว่าทางด้านของสองตายายเนี่ยถ้าจะช่วยและสามารถช่วยได้แบบเอาแบบ
โอ ครับ ครับ อืม
100% เลยเนี่ยมันน่าจะเป็นการก่อนฟ้องแต่ทีเนี้ยศาลมีการได้ตัดสินกันไปแล้วอะค่ะจะช่วยก็จะยากหน่อยยกเว้นจะต้องเหมือนกับถ้าทำไม่ได้ถ้าผ่อนไม่ได้กันจริงๆศาลบอกว่าผ่อนไม่ได้แล้วก็ไปแจ้งขอร้องขอความเป็นธรรมกับศาลขอให้ผ่อนผันหรือว่าประนอมหนี้อะไรแบบนี้กันได้นะคะโดยที่จะต้องไปเชิญค่ะทางด้านของเจ้าของค่ะเจ้าของหนี้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งกับคุณตาคุณยายเพราะว่าอะไรเพื่อขอลดหย่อนรายเดือนหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยถูกอย่างเช่นดอกเบี้ยจากธนาคารก็อาจจะถูกกว่าดอกเบี้ยเงินกู้แบบนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณตาคุณยายในการที่จะไปเหมือนกับว่าจ่ายหนี้ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ก็เป็นไปได้เราพยายามจะไปถามกับเจ้าหนี้นะว่าเจ้าหนี้รู้สึกยังไงคิดยังไงกันบ้างเจ้าหนี้เขาก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนนะคะแต่ยอมรับแหละว่าเรื่องนี้สงสารคุณตากับคุณยายจับใจจริงๆค่ะเพราะว่าคุณตาคุณยายเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสงสารนะคะแล้วก็ไม่ใช่คนที่เป็นลูกหนี้โดยตรงแต่ทีนี้ค่ะหนี้
ครับ
ยังไงก็ต้องใช้
ใช่ฮะ
ตัวของเจ้าของเงินเขาก็อยากจะได้เงินคืนไงคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่จะทำได้ก็คือถ้าหากว่าบังคับคดีประสานมาขอให้ลดหย่อนหรืออะไรยินดีให้การช่วยเหลือตามกฎหมายค่ะ
ครับเจ้าหนี้เองเขาบอกเขาก็เสียเงินไปเยอะ 200,000 กว่าบาทเนาะแล้วเรื่องนี้มันผ่านการกระบวนการทางชั้นศาลมาแล้วไงไกล่เกลี่ยมาแล้วนะครับหน่วยงานในพื้นที่ตอนนี้ก็เข้าไปดูแลนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างอบต. เนี่ยนะฮะคุณพินโยศรีสุพรนายกอบต.ท่าคล้อ คือก็รู้ความเดือดร้อนเนี่ยแต่ว่าจะให้ทาง หน่วยงานรัฐจัดสรรงบประมาณไปเคลียร์หนี้มันก็ไม่ใช่ไง
เข้าไปบุคคลหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคน่อื่นก็จะว่าอีกว่าเอ๊ะแบบว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ใช ก็เลยพยายามจะประสานทุกหน่วยงานหาแนวทางช่วยเหลือด้านอื่นๆรวมถึงเรื่องการเปิดบัญชีบริจาคนะครับทางอบต.ท่าคล้อบอกเดี๋ยวจะดูแลตรงนี้ให้นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เรื่องการใช้หนี้ก็คงต้องคุยกับหลายๆหน่วยงานแหละสุดท้ายก็ต้องใช้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็
นะฮะ
มีคนอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย
ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8